ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายอนุสรณ์โพเดชเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบึงสามพันธรรมสถานได้รับแจ้งจากนางละเอียดวิศูนย์อายุ 45 ปีเจ้าของอู่วิศูนย์คาร์เซอร์วิสว่ามีแม่สุนัขพันธุ์ไทยไม่มีเจ้าของได้มาคลอดลูกอยู่ภายในท่อระบายน้ำไม่ทราบจำนวนเกรงว่าน้ำในท่อนั้นจะท่วมถึงตัวลูกสุนัขได้รับอันตรายหรือตายได้เนื่องจากช่วงนี้มีฝนตกชุกเกือบทุกวันทางทีมงานกู้ภัยสว่างบึงสามพันธรรมสถานจึงได้จัดเตรียมอุปกรณ์ช่วยเหลือไฟส่องสว่างพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยรุดไปยังเหตุตามแจ้งบริเวณหน้าอู่วิสูตรคาร์เซอร์วิสตั้งอยู่เลขที่ 200 หมู่ที่ 9 ตำบลซับสมอทอด อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งอยู่ติดกับถนนทางหลวงหมายเลข 21 สายสระบุรีหล่มสักโดยมีนางละเอียดวิศูนย์อายุ 45 ปีเจ้าของอู่ยืนรอเจ้าหน้าที่พร้อมแจ้งว่าลูกสุนัขทั้งหมดนั้นติดอยู่ภายในท่อระบายน้ำส่วนแม่ของสุนัขได้ต้อนไปขังไว้หลังอู่ชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยจากนั้นจึงได้ช่วยกันหาวิธีนำลูกสุนัขออกมาให้ได้ไวที่สุดแต่เนื่องด้วยบริเวณปากท่อนั้นมีความกว้างไม่เพียงพอทำให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยไม่สามารถคลานลงไปถึงตัวลูกสุนัขได้บวกกับสภาพอากาศในท่อที่ค่อนข้างร้อนอบอ้าวอากาศไม่ถ่ายเทและมีกลิ่นน้ำเน่าเหม็นจึงได้มีการหาวิธีใหม่ด้วยการเปิดฝาท่อระบายน้ำอีกจุดหนึ่งก่อนที่จะคลานลงไปในท่อเพื่อช่วยเหลือนำลูกสุนัขออกมาทีละตัวอย่างทุลักทุเลโดยเฉพาะลูกสุนัขตัวสุดท้ายซึ่งทำยังไงก็ไม่ยอมให้จับง่ายๆแถมยังมุดหนีเข้าไปตรงรอยต่อท่อระบายน้ำสุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องใช้วิธีทำบ่วงคล้องตัวแล้วค่อยๆดึงลูกสุนัขออกมาได้สำเร็จใช้เวลากว่า1 ชั่วโมงจากการตรวจสอบในเบื้องต้นพบว่าเป็นลูกสุนัขเพศผู้ 4 ตัวเพศเมีย 2 ตัวรวมเป็น 6 ตัวทั้งหมดมีอาการที่หนาวสั่นเท้าบวมบางตัวถึงกับเล็บหลุดและพบว่ามีอยู่2ตัวที่มีแผลลึกที่กลางหัวคาดว่าโดนน้ำเป็นเวลานานทำให้เป็นแผลเน่าเปื่อยและอาจจะมีพวกแมลงมากัดแทะจนกลายเป็นแผลลึกซึ่งนางละเอียดได้นำลูกสุนัขทั้ง6ตัวไปหาหมอที่คลินิกสัตวแพทย์ในตัวอำเภอบึงสามพันแต่เนื่องจากลูกสุนัขทั้งหมดยังเล็กมากเพิ่งลืมตาซึ่งคาดว่าคลอดได้ราวประมาณ2 สัปดาห์จึงฉีดยาให้ไม่ได้ทำได้เพียงแค่ดูแลแผลทำความสะอาดแผลและรักษาอาการในเบื้องต้นโดยทางด้านคุณหมอสัตวแพทย์ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นสอบถามนางละเอียดเจ้าของอู่เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้พบเห็นสุนัขจรจัดเพศเมียมีลักษณะคล้ายกำลังท้องเดินหากินผ่านไปมา กระทั่งวันหนึ่งได้สังเกตเห็นว่าสุนัขตัวดังกล่าวกำลังมุดออกจากท่อระบายน้ำจึงเดินเข้าไปส่องดูใกล้ๆพบว่ามีลูกสุนัขอยู่ในนั้นหลายตัวและส่งเสียงร้อง ประกอบกับช่วงนี้มีฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้มีน้ำไหลผ่านท่อระบายน้ำดังกล่าว จึงรีบแจ้งให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยเหลือได้สำเร็จและปลอดภัยทั้งหมด นอกจากนี้นางละเอียดยังเล่าต่อว่าปกติตนเองเป็นคนเลี้ยงสุนัขอยู่แล้ว ยิ่งได้เห็นลูกสุนัขทั้ง 6 ตัวเปียกน้ำหนาวสั่น บางตัวก็บาดเจ็บก็อดสงสารไม่ได้ จึงตัดสินใจรับดูแลไว้ก่อนเบื้องต้น ซึ่งหากใครที่สนใจต้องการรับลูกสุนัขไปเลี้ยง ก็สามารถติดต่อขอรับได้ที่อู่วิสูตรคาร์เซอร์วิสหรือสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หน่วยกู้ภัยสว่างบึงสามพันธรรมสถาน
หาหมอก็จะดูแลไว้เองก่อนนะคะ แล้วก็ ถ้าเขาโตพ้นแม่เขาแล้วก็ใครอยากได้ก็ ให้เลี้ยงได้
มาติดต่อได้ที่อู่นี้เลย
ค่ะ
เบื้องต้นนี่จะพาไปหาหมอก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ